สวัสดีครับผมก็พบนะครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความอันตรายของอาวุธปืน ถ้าเผื่อว่าตัวปืนนั้นเกิดความผิดพลาดนะครับ อาจจะด้วยชิ้นส่วนในชำรุด หรือการใช้กระสุนที่มันโอเวอร์โหลดหรือว่าแรงเกินไปนะครับ หรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยติดอยู่ในลำกล้อง แล้วก็เผลอเนี่ยในการยิง โดยเฉพาะปืนลูกซองนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับถึงความสูญเสียแล้วก็อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ปืนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 3 กระบอก กระบอกแรกนะครับ เป็นปืนของผมเองนะครับหักลำไทยประดิษฐ์ ทะเบียนนำจดปี 2518-19 นะครับปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกแรก ต่อมานะครับ เจ้าตัวนี้เป็นปืนโมเดลนะครับ เช่นกันนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืนนะครับ และอีกกระบอกหนึ่ง เป็นปืนโมเดลนะครับ เป็นโมเดล.38 นะครับปืนปลอดภัยนะ ทุกครั้งในการนำอาวุธปืนออกมาพูดคุยนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องราวเนี่ยมาจากเพื่อนสมาชิกนะครับ ประมาณสักช่วง 11 โมงหรือเที่ยงเนี่ยราวๆเนี่ยนะครับ มีคนส่งข้อความเข้ามา บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยเอาเรื่องนี้พูดแจ้งเตือนกัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับขึ้นภาพไว้ให้ดูนะครับ เป็นภาพปืนที่เกิดจากการฉีกขาดของแรงระเบิดจากกระสุนปืนลูกซอง ส่วนภาพผู้บาดเจ็บเนี่ยผมขอสงวนเอาไว้นะครับ อันตรายแล้วก็ดูรุนแรงมากนะทีนี้เรามาวิเคราะห์นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับปืนกระบอกนี้นะผมจะมองเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2-3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือเรื่องของวัสดุตัวปืน ในการใช้นะครับผลิตตัวปืนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาตรฐาน เนื่องจากตามภาพที่เห็นเนี่ยมันคือปืนไทยประดิษฐ์นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นปืนไทยๆเนี่ยการผลิตเนี่ยก็ผลิตตามวิถีชาวบ้าน คุณภาพเนี่ยอาจจะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี กระบอกนี้น่าจะไม่ดีนะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ต่อมาข้อที่2นะครับ สมมติว่าคุณภาพของตัวปืนเนี่ยปกติได้มาตรฐานทั่วๆไปนะครับ แต่กระสุนที่ใช้อาจจะไปแจ็คพอตนะครับ เจอกระสุนที่โรงงานเนี่ยผลิตแล้วก็ดินปืนเนี่ยมากเกินกว่าปกตินะครับ เรียกว่า overcharge นะ2เท่า ก็มีโอกาสนะครับเกิดขึ้นได้ อันนี้คือประเด็นที่2นะครับที่ผมมอง ประเด็นที่3นะครับก็เป็นเรื่องของสิ่งอุดตันภายในลำกล้องนะครับ ปืนนะครับทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นปืนลูกซองนะครับหรือปืนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยมันอาจจะมีนะครับพวกตัวหมาล่านะครับต่างๆเนี่ยเข้าไปทำรังนะครับ หรือบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นเศษวัสดุนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะยัดเอาไว้ แล้วก็ไม่รู้นะครับลืม จากนั้นก็ไปยิง นะโอกาสนะครับที่แรงดันเนี่ยมันจะไม่พ่นออกไปแล้วย้อนกลับมาเนี่ยสูงก็เป็นไปได้นะครับ3เหตุนะที่ผมมองแล้วว่าอาจจะเกิดขึ้นกับปืนกระบอกนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองคำนวณนะครับเรื่องของแรงดันกระสุนปืนลูกซองคร่าวๆเนี่ยให้ดูกันนะครับสักเล็กน้อย นะสักเล็กน้อยนะครับ ปกตินะครับแรงดันของ ไอ้เจ้าตัวปืนลูกซองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความยาวของกระสุนหรือปริมาณดินปืน ที่เขาใช้กันเนี่ยมันก็จะมีช่วงนะครับอยู่ในช่วงของ 7,000 ถึง 14,000 PSI นะครับหรือว่าปอนด์ต่อตารางนิ้วนะเจ้าตัวนี้นะครับหน่วยที่ใช้กัน ในการคำนวณนะครับหรือว่าในการที่จะทำให้ตัวปืนนั้นปลอดภัย คนที่คำนวณนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็คือชื่อว่าทอมลอสเตอร์ นะคนนี้บอกว่าแรงดันในรังเพลิงนะครับของผนังปืนลูกซองเนี่ยจะต้องรับได้ไม่น้อยกว่า 22% นะ ไม่น้อยกว่า 22% นะครับของแรงดันปกติหมายถึงอะไรนะครับถ้าสมมติว่าคิดที่ maximum อยู่ที่ 14,000 PSI นะครับเอามาคิดในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะ 14,000 นะครับไปคูณด้วย 22 ส่วนร้อยนะครับตัด0 2ตัว นะ ผมมองคร่าวๆนะครับแบบนี้มันก็จะมีตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กลมๆนะ ตัวเลข 3,000 นี้จะเอาเป็นตัวที่บวกนะครับเข้าไปนะขั้นต่ำนะครับที่ผนังรังเพลิงจะต้องรับได้นะครับถ้าคิดที่ maximum เนี่ยอยู่ที่ 1400 นะบวกไปอีก 3,000 มันจะต้องแรงดันนะครับอยู่ที่ 1700 นี่คือขั้นต่ำ PSI หรือมากกว่านี้นะเขาบอกว่าจะต้องไม่น้อยกว่า 22 นะครับแสดงว่ามันจะต้องรับแรงดันนะครับของรังเพลิงเนี่ยไม่น้อยกว่า 17,000 นะเอาความปลอดภัยนะครับ safety นะ safety first นะครับ 18,000 จนกระทั่งยาวไปเนี่ย นะอาจจะถึงนะครับ 20,000 PSI นะราวๆนี้นะครับตัวเลขนี้นะครับที่ผมเนี่ยเขียนออกมาเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่จะต้อง เอาเข้าเครื่องคำนวณหรือว่าจะต้องมีการทดสอบนะครับอย่างดีเลยนะลองมาคิดนะครับที่ปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะสมมติว่า มีคนนึกพิเรนนะครับแผงๆนะเจ้าตัวนี้คือปืนโมเดล ปืนของเล่นนะครับ ทำมาจากพลาสติก นะ จะทนแรงดันนะครับได้ถึงเจ้าตัวนี้ไหมคำตอบคือไม่ ไม่แน่นอนนะครับแล้วถ้าเผื่อว่ามีบางคนเนี่ยคิดนะครับพิเรนต้องบอกว่าพิเรนจริงๆ เอากระสุนนะครับแบบนี้ยัดเข้าไปแล้วไปเปลี่ยนนะครับสปริงให้มันสับแรงขึ้นนะสมมตินะ มีคนนะครับ นึกพิเรน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรับประกันว่าอันเนี้ยแตกระเบิดนะเข้าหูเข้าตา ตาบอดได้เลยนะครับอันนี้คืออย่าไปหาทำโดยเด็ดขาดนะครับถึงแม้แต่นะครับไอ้เจ้าปืนแบบนี้ เขาออกแบบมาให้เป็นปืนของเล่นนะครับถ้าบางคนในที่บอกไปนะครับนึกพิเรนเอากระสุนนะครับ38จริงใส่เข้าไป แล้วไปยิงนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแตกนะครับระเบิดออกมานะ หูตาบอดแน่นอนนะครับหรือบางทีอาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้ มองต่อไปนะครับว่าแล้วในปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับแบบนี้ คนที่สร้างนะครับ จะคำนวณ อย่างไรนะครับว่าแรงดันของเขาเนี่ยจะรับได้กี่ PSI โอ้โหยากนะครับต้องเข้าเครื่องนะต้องระดับโรงงานนะครับก็ได้แต่ว่ากะเอาว่าน่าจะปลอดภัยจริงๆแล้วมันก็มีความเสี่ยงนะพอสมควรนะครับ ไอ้เจ้าพวกนะครับปืนลูกซองที่เราใช้กันอยู่เป็นปืนยาวนะครับเช่นตัวเรเมนตัน870หรือลูกซองทั่วๆไปนะเคยมีการทดลองนะครับแล้วก็วัดค่าเนี่ยไอ้เจ้าตัวผนังนะครับของรังเพลิงเนี่ยสามารถรับแรงดันได้ถึง 50,000 PSI นะครับอันนี้คือเรเมนตัน870นะครับแล้วก็จะไปแตก เรียกว่า แตกอยู่ที่ 55,000 PSI นะมันก็จะเกินนะครับไปกว่าแรงดันของกระสุนปืนลูกซองทั่วๆไปดังนั้นเนี่ยจึงมั่นใจนะครับได้ว่าปลอดภัย 100% ในการยิงนะครับปืนที่ได้มาตรฐานจากโรงงาน สุดท้ายของคลิปนะครับที่ผมได้กล่าวได้พูดไปนะครับผ่านทางคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาในการ discredit นะครับปืนไทย ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับผมก็ยังคงรักและชื่นชอบนะครับปืนไทยเราเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของการยิงกระสุนที่อาจจะไม่ได้ปรับแต่งให้มันเบาลงกว่าปกตินะครับไปยิงกระสุนมาตรฐานหรือไปใช้กระสุนที่แรงๆอันนี้ไม่ควรนะครับไม่ควร นะสิ่งที่ผมพอจะแนะนำได้นะครับก็คือถ้าเป็นเม็ดลูกปลายนะครับแบบนี้ ก็ให้นำเม็ดลูกปลายออกสักนิดหนึ่ง นะไม่ต้องกลัวใครจะมองว่า ไม่ใจไม่ถึงไม่ต้องนะครับมันอันตรายอะไรเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงถ้าจะยิงนะครับปืนหักลำไทยประดิษฐ์ ควรต้องนำเม็ดลูกปลายออกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็พวกกระสุนลูกโดดเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปยิงนะมีความอันตรายสูงมากเราไม่รู้นะครับว่านัดนั้นเนี่ยมันจะมีการ overcharge หรือเปล่าหรือปืนเนี่ยอาจจะชำรุดจังหวะไหนก็ไม่รู้นะครับอาจจะแตกระเบิดใส่หน้าเราถึงแก่ความตายก็ได้นะครับน่ากลัวจึงเอาเรื่องนี้มาพูดเตือนผ่านทางคลิปนี้กันนะครับแค่นั้น วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ